เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดความสำคัญมากในสังคมและการบริหารราชการทำให้เกิดการสืบสวนตามมาซึ่งเริ่มจากการเผยแพร่ข่าวสารของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนและกรรมาธิการกมธ.ทหารที่โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาในภาวะศึกสงครามซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาและตรวจสอบอย่างละเอียด ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพลโทบุญสิน พาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่สองได้มีการสัมภาษณ์ในงานรับรางวัลเชิดชูนักสู้ผู้กล้าที่พุทธสถานปฐมอโศกซึ่งได้เกิดประเด็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำให้สามารถอนุมานได้ว่ามีคำสั่งให้หยุดยิงในช่วง หก ชั่วโมงแรกของการปะทะแต่พลโทบุญสินได้ปฏิเสธคำสั่งนั้น เพื่อความชัดเจนและประโยชน์ต่อการบริหารราชการด้านความมั่นคงจึงต้องตรวจสอบว่ามีคำสั่งดังกล่าวจริงหรือไม่และถ้ามีคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งให้หยุดยิงหรือไม่หรือเป็นคำสั่งประเภทอื่นและเหตุผลที่มีการส่งคำสั่งในช่วงเวลาดังกล่าว การตรวจสอบนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพราะถ้าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งที่มิชอบผู้บังคับบัญชาที่ออกคำสั่งจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและผู้ใต้บังคับบัญชาขัดขืนไม่ปฏิบัติตามแต่ไม่ได้รายงานเหตุผลก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาและสืบสวนอย่างละเอียด ในภาวะศึกสงครามการที่ผู้ใต้บังคับบัญชาตัดสินใจทำตามดุลยพินิจส่วนตัวถึงแม้ว่าจะเป็นการทำด้วยเจตนาที่ดีก็ตามก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาและรับผิดชอบซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศได้อย่างร้ายแรง เช่นเดียวกับกรณีของพระราชมนูที่ได้รับคำสั่งจากสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชให้แกล้งแพ้และทำทีเป็นถอยร่นลงมาเพื่อหลอกล่อข้าศึกให้ไล่ตามเข้ามาแต่พระราชมนูไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งและสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชได้รับความพิศวงจนรับสั่งให้ตัดหัวพระราชมนูซึ่งทำให้พระราชมนูต้องถอยทัพลงมาทำให้ทัพไทยสามารถโอกระหนาบตีจนฝ่ายเชียงใหม่แตกพ่าย เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ชี้ชัดว่าการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาในภาวะสงครามแม้ว่าจะกระทำด้วยเจตนาที่ดีก็ตามก็เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาดซึ่งทำให้คณะกรรมาธิการการทหารต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงในกรณีนี้เพื่อให้การบริหารราชการด้านความมั่นคงของชาติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนเพิ่มเติม นี่เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องพิจารณาในระดับชาติเพื่อความมั่นคงและความเป็นรัฐของประเทศเราไม่ควรพิจารณาเรื่องนี้เพียงแต่เป็นเรื่องของการขัดคำสั่งเท่านั้นแต่ต้องมองว่าเป็นเรื่องของการบริหารราชการและความมั่นคงของชาติซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบและตรวจสอบอย่างละเอียด คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาในภาวะศึกสงครามคืออะไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการสืบสวนและตรวจสอบในกรณีนี้ ชี้ให้เห็นว่าความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาการบริหารราชการและความมั่นคงของประเทศ